อ๋อพี่น้องครับผม อันนี้ก็เป็นของปูวัดป่าพี่น้อง ปูวัดป่าพี่น้อง ปูวัดป่าเนาะครับเนาะ ปูวัดป่า อ่า ปูวัดป่าพี่น้อง ปูวัดป่านี่ วิ่งเจ็ดบน เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองพี่น้อง เจ็ดสามและเจ็ดห้าพี่น้องล่างก็มีหาหนึ่งหาห้าหาสี่ครับผม ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ บัดนี้ก็มีอยู่ วัดต่อมาก็คือวัดวัด กู่แก้วเนาะครับเนาะวัดกู่แก้วเนาะ วัดกู่แก้วครับผมวิ่งบนหกกับศูนย์ เพิ่นตัดให้สามตัวคือเจ็ดศูนย์สามพี่น้องศูนย์สามแล้วก็ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ล่างวิ่งหนึ่งคือหกหนึ่งกับหนึ่งหกพี่น้อง วัดกูแก้วเนาะครับเนาะ ปูสะบัวครับผม อันนี้ปูสะบัวครับผมปูสะบัวนี่ก็มา หกห้า เลขสามตัวก็ หนึ่งเจ็ดแปดพี่น้องหรือว่าตัดเด่นหนึ่งเจ็ด ครับผม เด็กวันนี้ก็หลายสำนักนะครับ มาเจ็ด คือกันหลายสำนักครับผม ปูห้าสองพี่น้องปูห้าสอง ปูห้าสองนี่เพิ่นเลขเพิ่น อ่ามีสูตรมีคำนวณเนาะ เลขเพิ่นนี่เลขเพิ่น เฮ็ดสูตรมาไว้เพื่อสร้างห้องน้ำโดยเฉพาะครับผม ไว้สร้างห้องน้ำหกห้องว่าซั่นเนี่ย เพิ่นก็เลยให้แนวทางฝากพี่ตอนน้อง เอฟ ซี เลขสามตัวบนคือแปดหนึ่งศูนย์ แปดศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง เลขล่าง แขนแขนเลยพี่น้อง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดพี่น้อง โตกันขึ้นหนึ่งสี่กับเก้าสี่พี่น้อง นี่แหละครับ ต่อมาปูสี่ศูนย์พี่น้อง ต่อมานี่ปูสี่ศูนย์เด้อวิ่ง เจ็ดกับศูนย์พี่น้อง เจ็ด กับศูนย์กับเก้าพี่น้อง เลขสองตัวจับคู่ให้เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าพี่น้อง ปูสี่ศูนย์นาะครับเนาะ ต่อมาพี่น้อง ต่อมา ต่อมาก็คือ คู่บาวัดป่าเพิ่นนิมิตฝันเห็นเด็กน้อยว่าสั่น เขียนให้ เนี่ย เป็นลักษณะนี้คู่บาวัดป่าครับผม สามตัวบน หก ห้าสามพี่น้อง แล้วก็มักที่สุดคือสองหกสันเด็กน้อยว่าแล้วก็หกหากันไปพี่น้อง ครูบาวัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ต่อมา ปูศูนย์เจ็ดพี่น้อง ต่อมาปูศูนย์เจ็ด ปูศูนย์เจ็ด เด่นบน บ่มีวิ่งพี่น้องบ่มีวิ่งเด้อ มักหลายคือสองเก้าวงกลมให้เลยสองเก้าตัวรองสามเก้า สองแปดและก็สามแปดพี่น้อง เลขล่าง หกแปดกับหาหนึ่งพี่น้องชัดเจนวงไว้ให้ชัดเจนพี่น้องตัวรองห้าเก้าและก็หกหนึ่งเป็นตัวกันครับผม ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ อ่าต่อมาครับปูสามแปด สดสดร้อนร้อนมือนี้เลยพี่น้องปูศูนย์แปด เออปูสามแปดพี่น้อง สดสดร้อนร้อนห้อนห้อน วิ่งบนเจ็ดกับแปดพี่น้อง หลักร้อย ขั้นมักเจ็ดสองก็เอาเก้าเจ็ดสองเจ็ดแปดสองพี่น้อง สองตัวปัญหาเจ็ดสองแปดสองพี่น้อง อ่าเลขล่างเจ็ดศูนย์พี่น้อง อันนี้เลขมีตัว หลักร้อยเจ็ดกับเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ของ ปูสามแปดพี่น้อง ปูขุนพี่น้องปูกับปูขุนกับหลายตัวนะที่ปูขุนวันนี้ ปูขุนพี่น้องปูขุน บนวิ่งศูนย์ล่างก็วิ่งศูนย์พี่น้อง อ่าบนนั้นมันมีหกสามเจ็ดสี่แปดห้าเก้าหกเด่นที่ศูนย์เจ็ดว่าสั่น หนึ่งแปดก็แม่นตัวร่อง สองเก้าก็ตัวร่อง ตัวเด่นน่ะมีอยู่ศูนย์เจ็ดกับสามศูนย์พี่น้อง สี่หนึ่งก็ตัวร่อง เลขล่างพี่น้อง เลขล่าง หกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์เป็นตัวเด่นศูนย์หนึ่งเป็นตัวเด่น หนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าและก็ห้าหก เป็นตัวกันพี่น้อง เป็นตัวกันเด้อ เนี่ยเป็นตัวกันเด้อครับผม เป็นตัวกันครับ ของปูขุนเนาะครับเนาะ ต่อมา เลข เอ่อ พ่อแต้ม พ่อแต้มครับวิ่งบนสองครับผม วิ่งบนสองเนาะครับเนาะ จับคู่ให้ก็คือหกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสามครับผม เลขล่างเจ็ดสามเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเก้าครับพี่น้อง ของพ่อแต้มนะครับเด้อพ่อแต้มเซียนเทวดา สนามพ่อแต้ม เลข วิ่งหกเนี่ยเลขพ่อใจดีสูตรแรก สูตรแรกพี่น้องสูตรแรกพึ่งเฮ็ดพึ่งทำ เป็นสูตรแรกครับผม อ่าสูตรแรกเนาะของพ่อใจดี เอ่อเฮ็ดสูตรมา อ่าว่าใส่ได้แล้ว เออค่อยเอามานำเสนอพี่น้อง เลขพ่อใจดีวิ่งหกบน หลักร้อยคือสองพี่น้อง เลขสามตัว พ่อใจดี จัดให้สามตัวเม็ดเดียวหางเดียวแขนแขนคือหมกหวกพี่น้อง สองหกสามพี่น้อง ถ้าสองตัวก็หกสามพี่น้องถ้าตัดเล่นหกสองสองหกก็ได้พี่น้องสามสองสองสามก็ได้แล้วแต่พี่น้องสีพิจารณาเด้อ ของพ่อใจดี Channel ครับผม เลขล่าง วิ่งสองเม็ดเดียวแขนแขน เลขจับคู่ให้สองสี่พี่น้องสองสี่ ชอบมากชอบในดวงใจ ชอบที่สุดคือสองแปดพี่น้อง หนามาหนาลงทุนเลขชุดนี้ของพ่อใจดีครับผมหนาลงทุนมากๆครับผม ครับผมตามต่อครับผม อ่า ตามต่อนะครับเนาะ เลขแม่ตะเคียนพาโชคครับผมเลขแม่ตะเคียนพาโชคเด้อ เลขแม่ตะเคียนพาโชค บนวิ่งสองพี่น้องบนวิ่งสอง ล่าง วิ่งสี่ครับผม เลขบนจับคู่ครับสองหก สองเจ็ดสองแปดพี่น้อง เลขล่าง สี่สองสี่เจ็ดสี่หกครับเลขแม่ตะเคียนนะครับเด้อ เอาต่อมาครับผม ต่อมาครับคือเซียนเดชครับผม เซียนเดชงวดที่แล้ว หามาตรงๆทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง ระวังดีๆเด้อเซียนเดชก็บ่ธรรมดาคือกัน เซียนไม่มีหลุดเลขวิ่งครับผม เซียนเดชงวดนี้ เซียนเดช วิ่งบน ที่เจ็ดเม็ดเดียวพี่น้อง เลขเพิ่นมี บนจับให้สามคู่พี่น้องเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกพี่น้อง เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหก วงกลมให้คือว่ามักหนามาหนาลงทุนของเซียนเดชนะครับเด้อเจ็ดสี่พี่น้อง วิ่งล่างสองพี่น้อง วิ่งล่างสองคือสองสามสองสี่สองหกพี่น้อง เลขมักเลขหักเลขแพงคือสองสี่ครับผมจัดไปครับ ของเซียนเดชครับผม อันนี้เลข ของ ต่อมาของพ่อใหญ่สอนครับผม เลขพ่อใหญ่สอนนะครับเด้อเลขพ่อใหญ่สอนนี่ก็มาดีอยู่เด้เลขเล่าก็ได้เลขพ่อใหญ่สอนนะครับผม เลขพ่อใหญ่สอน วิ่งที่เจ็ดพี่น้องวิ่งที่เจ็ดนะครับเด้อ จับให้ สามห้าเจ็ดพี่น้องสามห้าเจ็ดพี่น้องสิตัดเลนเจ็ดสามสามเจ็ดห้าสามสามห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าก็แล้วแต่พี่น้อง เลขสามตัว ตัด แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณานะครับเด้อเลขพ่อใหญ่สอนฝากไว้ให้คิดครับผม เลขวิ่งล่างสองเม็ดเดียวหางเดียวตรงๆพี่น้องฟันให้มักหลายแพงหลาย คือสองเก้าพี่น้องจัดไปเม็ดเดียวตรงๆสองเก้าพี่น้อง ของ พ่อใหญ่สอนครับผม สองเก้าเม็ดเดียวตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามต่อกันพี่น้อง มาตามต่อกันเลขแม่ใบฝันแม่นครับผมเลขแม่ใบฝันแม่นเนาะครับเนาะเลขแม่ใบฝันแม่นเนี่ย ผมไปทำคลิปมามือเสาร์นี่สดสดร้อนร้อนๆเลยพี่น้องมือว่านเป็นวันพระเล่าปัดจุดธูป ขอ เอ่อเพิ่น ได้เก้าหกสี่พี่น้อง ได้เก้าหกสี่เนาะ แล้วบัดนี้น้ำตกกลางคืนมาแล้วฝัน ฝันว่า เอ่อซีนกองอยู่เทิงเฮือนแดงจึงคืงอยู่พี่น้องอ่าเราฝันอันนี้เราฝัน ไปเบิ่งเลขที่บ้านก็เก้าหกพี่น้อง เลขที่บ้านก็เก้าหกนี่แหละคือที่ไปที่มาของแม่ใบฝันแม่นครับผมนี่ครับ เอาตาต่อมาครับผม ต่อมาก็เซียนเดชครับผม โอ้อันนี้เซียนเซียนเดชเนาะเอาเซียนเดชก็มาแล้วเนาะเซียนเดชไปแล้วบาดนี้ อ่า บาดสิมีของอ่า ปู่อริยะครับผมปู่อริยะเนาะครับเนาะ ปู่อริยะ ปู่อริยะครับผมให้สามตัวสองหางพี่น้อง สามตัวสองหางพี่น้องสามตัวสองหางปู่อัด ปู่ อริยะเพิ่นเป็นปู่ฤาษีนะครับเนาะเป็นปู่ฤาษีเพิ่นสักยันต์ อ่า แต่งแก่เสียเคราะห์เปิดดวงเปิดโชคชะตาดูไพ่ อ่าก็ถือว่าแม่นครับผม อ่าถ้าผู้ใด มีปัญหาหยังให้ติดต่อตามเบอร์เพิ่นข้างล่างนะครับเด้อเพิ่นมีเบอร์ให้ติดต่อข้างล่างสอบถามได้ อ่าดูดวง ดูเปิดโชคเปิดชะตา เปิดทางไลน์ โทรหาเพิ่น ครับผม ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สาม หกพี่น้องเอาจังใดก็ฝากเป็นแนวทางในเด้อของเพิ่นที่ให้มา เพื่อสิมีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันห้า หก ห้า แปด หนึ่ง สี่ตัดเอาพี่น้อง มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายเลขกำลังฮอตกำลังฮิต เลขสิพิคิตเจ้ามือครับผม เลขฮอตเลขฮิตของน้องยายาที่ทุกคนรอคอยและถ้าติดตามอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเนาะ น้องยายาผมไปหาตอนเลิกโรงเรียน น้องยายาว่า ปู่มาบอกแล้ว ว่าสั่น น้องยายาฟันธงให้ เอามือซี่ให้ หก ห้าหกพี่น้อง หกห้าหกพี่น้อง ตัวร่องตัวกันสามเจ็ดแปดแล้วก็ห้าแปดเจ็ดได้พี่น้องนะ เลขตัวที่บ่เคยเปลี่ยน ตั้งแต่เริ่มแรกตำอิดตำออมาคือสามแปดกับสองสี่พี่น้อง เพิ่นไปย่ำใดกับวงหายแต่สองสี่พี่น้อง ไปย่ำใดกับวงแต่สองสี่พี่น้อง จนเท่าทุกวันนี้ จนฮอดวันที่สิบห้ามีนากะยังเป็นสองสี่คือเก่าพี่น้อง เอาพี่น้อง เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทาง เพื่อเอาไปประกอบกับฝัน พี่น้อง เอาไปประกอบกับฝันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตื่นขึ้นมา ให้พี่น้องได้เงินหมื่น เงินแสน เงินล้าน มืออื่นเป็นมือดวงดี มือเฮงมือรวย มือสุความโชคดีของเฮามืออื่น ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พอใจดีนี่ มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี ขอให้โชคให้หมานร่ำรวย สู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ